โดยโดย
พวกเอ้ยแล้วแล้วเพราะว่าย่านมันข้าว
โดย อ๋อ
พวกเจ้าเฮ็ดจะได้เข้าไปเลยบ่
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
พวกเอ้ยแล้วแล้วเพราะว่าอยากให้พระลูกอันนั้นอันที่แรกก็ตั้งใจอยากให้พวกเจ้าแล้วไปเฮ็ดนำบัดมันบ่ทันได้สนะ
โดย
เอา
อ่าตัว มาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์คือเก่าบัดนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยยัง บ่ทันได้ออกไปเคลื่อนไปทางใดอยู่พี่น้องเอ้ยยังอยู่หม่องนี้คือเก่า เนาะ อ่าอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกับสบายดีเด้อสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตื่นมามื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยที่เฮาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ <coughs> บ่เตียงอันน่ะ พี่น้องเอ้ยบ่เตียง สิเข้าไปวัดก่อนมื้อนี้เนาะ วัด อ่าศรีเมืองพี่น้องเอ้ย อ่าทางเอ้ยปานนี้เพิ่น อ่า เขาให้เข้าไปทำบุญนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลย บ่เคยเข้าไปจักเทื่อได้บ่เตียงก็ได้เนาะมาหลายเทื่ออยู่ เข้าไปแต่พระธาตุหลวงนี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแล้วก็ประตูไซ เนื่องจากเวลาจำกัดมายามใดก็ได้ ก็เลยบ่ทันได้เข้า เนาะ หลังจากเข้าวัดทำบุญทำหยังแล้วเราก็สิไปแจกของ อยู่โรงเรียนหรือว่าโรงเรียน คือเก่าพี่น้องเนาะ เพราะว่า <coughs> ยังอีกสุดหนึ่งมานี่พี่น้องเอ้ยอ่าแจก ขนม นม หรือว่า อ่า แล้วก็อีกอย่าง ปึ้มมิกซอหรือว่ากระดาษปากกาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เข้า มีเข้ากล้องพุ่นไปมานี่เนาะ อ่า ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนักเรียนเพิ่น อ่าหน้าหักลายเมื่อวานนี่ก็ได้เนาะ อ่าเป็นอย่างที่แบบว่าโอ้ พี่น้องเอ้ย อ่า เป็นภาพที่แบบประทับใจเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> นักเรียนในเมืองเนาะเพิ่นกับสิประมาณนี้แหละ เราที่เคยไปอยู่เชปูนแต่มันนอกนอกอันนี้นิดนึงมันก็จะกันนั่นแน่ จังหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปเดินทางก่อนบัดนี้เดี๋ยวเอ้ยเพิ่นสิรอเพิ่นว่าเพิ่นไปรออยู่วัดแหละพี่น้องเอ้ย ไป ไปไปไป ใส่พี่น้องอันนี้บ่ วัดศรีเมือง อืมเคยมาจากเธอบ่เตียงก็ได้ ที่นี่แหละ ถ้าสิแม่น แม่นบ่ วัดศรีเมืองเด้ โอเค โอ้ สิมีหม้องจอดรถบ่ละเฮาบาด ปาดติโถโถโถ ปาดติโถ รถหลายแถวบ้านนี่ อึบอึบอึบ จอดรถจอดรางก็เด้อพี่น้องเด้อ เจอ ปาทุ ลองลงก่อนก็ได้ สึกมันส่งจิตติด โอเค อ่าต่อ อยู่ใส่เด้พี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องวัดใหญ่เนาะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อโทรหาเพิ่นก่อน อยู่ใส่ ฮะฮะ อ๋อ
ไปโรงเรียนเลยบอก
ไปอ๋อ
เพราะว่ามันสวยแล้วเนาะ
<laughs>
อืมเอาไปโรงเรียนแล้วบอกท่าน
ไปไป
ค่อยไหว้มันแล้วคันพวกเจ้าที่ไปไหว้ก็ไปไหว้คันบ่ไหว้แล้วครับเขาออก
โดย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 
สบายดีสบายดีสิบเอ็ดโมงนะครับผม
อ่า อืม
บ่ยานทรายกินข้าวไปก่อน
โดยโดย
พวกเอ้ยแล้วแล้วเพราะว่าย่านมันข้าวนะ
โดย อ๋อ
พวกเจ้าเฮ็ดจะได้เข้าไปเลยบ่
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
พวกเอ้ยแล้วแล้วเพราะว่าอยากให้พระลูกอันนั้นอันที่แรกก็ตั้งใจอยากให้พวกเจ้าแล้วไปเฮ็ดนำบัดมันบ่ทันเด้ซะนะ
โดยเพิ่ม
เอาไว้เอาไว้บัดไปเฮ็ดนำเอื้อยอยู่วัดบ้านพวกเจ้า มันบ่ทันสายดอก
โดยโดย
สบายดีป้าตุนเลย
<laughs>
เพราะเฮาเฮาย่านบ่ทันนักเรียนหั้นนะเฮานัดสิบเอ็ดโมงแม่นบ่
เจ็ดโมงครึ่ง
โอ้พอดีสิบเอ็ดโมงเย็นพอดีเฮาไปฮอดไปไปบ่
ได้ได้ได้
บ้าจัดบ้าเตียง
เป็นแนวใดโอ
จะเอารถ้เข้ามาแบบนี้จะไหนมันรถปกหลาย
ฮะ
รถจะว่าอยู่ไหนฮะ
แม่
เข้ามาแบบไหนรถปกหลาย
อ๋อก็ยามมันว่าง
อ่า
ช่วงจังหวะ
<laughs> เอาเงยจอดอยู่ใช่ค่ะ
จอดอยู่คีม
อ๋อ อ๋อ
เออมาถ่ายรูปแล้วก็พาลูกไปเฮ็ด ไป
อ๋อไปไป
โอเคไปไปจังไหนนี่
ทางอันบ่อนบ่อนยังนั่งได้บ่อนพักกัน
เอ้ยกับแม่เบงคำที่ขี่นำเบาเตียง
ได้
หรือว่าเบาจันก็ได้รถผู้ใดว่าง
ได้ได้
เพราะว่าลูกไปนะ
ก็ได้คันคันวาง
บ่เฮาสิไปพร้อมกันคนคนละคันมัน
ได้ได้ได้
ไป
ไปไป
อันไอ้ดอนขี่นำเบาเตียง
โอเค โอเค
เจ้านำรถ
รถรถเราจอดอยู่นอก
อ๋อโดยโดยโดย
ต้องเสียแล้วว่าเอาไปกลัวชั่วมั้ย
บ่เตียงนั้นมันเนี่ย
อัน
อันนี้กลับไป
บางเสียงอยู่ใหญ่ยูทูบเบอร์บัดนี้ได้ experience
ไป รถก็หกแล้วหนึ่งด้วย
บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง
เเรื่องนี้แล้วกัน
ธรรมดาแล้วเนาะ
เราหอด
คนหลายก็จะมีบุญนะ
บ่เป็นบุญด้วยมันเป็นวันพระวันศีล วันศีลใหญ่เนี่ยคนสิหลายแบบนี้แหละ
เยี่ยมเลยอยู่อันไป
วันพระใหญ่
จะบ่มีว่าจอดรถใช่เนาะ
ในเมืองนี่นี่แหละในเมือง ถ้าไปแถวบ้านน้องนะบึด อ่า
อันนี้มันอยู่ในเมือง
แม่นเลย
เพราะว่าเตียงแบบเขาเอื้อมเรื่องแบบเจ้าพ่ออัน เขาจอดให้เขาข้ามก่อนไปว่า
อ๋อมันธรรมชาติแหละเออ
เนาะ
ไปโรงงานผลิตเบียร์ลาว บกขึ้นเนาะ
กำลังนำทางไปยังบริษัทเบียร์ลาวจำกัด
สิแลบ้านบ่คือ บ่คือต่างประเทศ เออ
ที่ไหนทานกันทันนะ
แม่น เอ้ย อึบไป หมุนไปเอา อ๋อ หมุนได้ก็หมุนหมุนบ่ได้ก็บ่กล้าไปก็จอดอยู่หั่นละ
คือเมื่อคืนนี้สองไอ้น้องที่ข้ามทางแล้วเอาเลย
เอ้ากำลังที่ข้ามเพิ่นละ เล็งเล็งเล็งมาเอ้าเพิ่นจะเล่นกับพื้น อยู่ อเมริกาหันเขาเขาทำเตรียมที่ข้ามแล้วเขาจอดได้ จอดที่ข้ามอันนี้เขาเล็งเล็งมา
แม่น
เล่นกับพื้น เพราะว่าถ้าเขาได้เขาหันก็เล่นกลับได้ พยายามเขาจะบ่เห็นได้มันยัง
อ่า มันก็มีมีมีหลายอยู่หลายแบบครับ มัน
บางทีคนเฝ้าเขาจะกระบวนอย่างนั้นเนาะ
แม่นอ่า บางเทื่อก็ฟ้าวบางเทื่อก็ เมาก็ซึมนี่ก็มีนะอ่า
เอาว่าไปเนี่ย
อีหลีนี่ บางเทื่อยามกลางคืนอหย่างเด้ไปดื่มสังสรรค์มาหยังมา เอาแล้วบัดมันก็มีเบิด แต่ที่แน่ๆก็ มีแต่ญาติไปหั้นแหละ
ถ้าคัดที่ที่นี่โดดมันก็ลึ่งไปเนาะว่าเตียง
แม่นก็เฮาอยู่กับมันก็ดึงอยู่
ฮะลึ่งไป ก็ธรรมดา
โอ้มีบารมีแหละพี่น้องกันบัดนี้ อ่าเอื้อยกับแม่เพิ่นมานั่งรถนำ <laughs> มีบุญแล้วรถคันนี้
บ่
อันนั้นเอ้ย
บ่คิดได้ว่าสิได้มานั่งนี่นะ
<laughs>
บ่คิดจักเม็ด
อ่า เห็นแต่ในคลิปบ่เอ้ย
เห็นแต่ในคลิปอันจะไป
เอฟซีพระเจ้ามานั่ง
อันพาผู้นั่นผู้นี่ไป
อ๋อ
เอฟซี บอกเลยว่าอันน้องน้อยบอกเลยไปอ่าซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขาเจ้านะ
โดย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 
บ่บ่คิดบ่ฝันว่าเอ้ยสิได้มานั่งตัวเอง
<laughs>
ตัวจริง
บอกน้องบิลลี่ตู้ขอนั่งรถ
เออขอนั่ง
อ่า
ขอนั่งรถเด้อ
อ่า
ขอนั่งรถน้องบิลลี่
อ่า อ่าสบายบ่ยากน้องบิลลี่เพิ่นบ่ขี้ถี่
เพิ่นใจใหญ่เพิ่นมัก
เออได้
มักอัน เพิ่นมักแบ่งปันหั้นนะรู้จักแบ่งปัน
แม่น <laughs>
เดี๋ยวสิไปแล้วสิให้เงาะเพิ่นเต้นสู่เบิ่ง
อืมแม่ต้องให้ให้ให้เป็นเรื่องก่อน
ให้ลึง ให้ลึงน้อยนึงเนาะ
เออให้แนว
พอไปที่แรกเพิ่นต้องย่านละ
แนวไปล่อเพิ่นก่อน
อันของธรรมชาติ
อ่า แล้วเพิ่นติดแล้วก็เอาแล้วบาด
แล้วสิไปล่อซื้อขนมให้เพิ่นขายขนมให้
อ่า มาก็บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นทำนั่นก่อนเนาะเพราะว่า เวลาเฮาบ่ พาวนี่สิไป อันนี้นี่อ่าไปแจกของอยู่โรงเรียนนี่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลย ฟ้าวจักหน่อย ใช่สบาย เนาะเสือต่างประเทศ
งามงามสู้
งาม มาเอาแล้ว
กาวใส่ละ
ป้ายก็ไม่ได้เอาออกเลย
มาเตี้ย
ยันเขาบ่ฮู้ว่ามันใส่เสื้อราคาแพง ครั้งแรกได้ใส่เสื้อตัวเป็นล้านนะพี่น้อง ว้าโธ่ เพลงเนาะเสืออยู่พุ่นเนาะ เครื่องของอยู่พุ่น
มันแพงเพราะพวกเจ้าขึ้นเงินดอลลาร์ดิ
อืมโดย
จะเปรียบเทียบเงินดอลลาร์ใส่เงินกีบมันก็แพง
โดย
แต่คันพวกเจ้าไปฮู้ไปเห็นแล้วมันก็ธรรมดา
อืม
แดดกล้าเนาะมันเนี่ยบางที
โดย
ใครจะทำมีต้นต้นไม้ใหญ่
แม่นแม่นมันใครอยู่พี่น้อง มีมีคนมีคนกระซิบมาอยู่เลย
สิบจอนมาก
มีมีบ่บ่มีคนมีคนบอก มีคนบอกว่า เพิ่นฮู้มีคน เพิ่นว่าเห็นเห็น ฮู้จักหม่องเอื้อยอยู่
โอ้วะ
มีคนว่าโอ้ย คือพระราชวังนี่เพิ่น <laughs> เราฮู้จักอยู่บ่พระราชวังฮู้อยู่บ่
อันน่ะ
มันยังพลาด
อันนั้น
มันหรูหราหั่นนะ
โอ้ ธรรมดาเลยบาเตียง เพราะว่าสามห้องนอนคือไหน
โดย
มันบ่ได้ห้องนอนเดียวไหนอ่ะ
บอนบอนโฮ
บ่แม่นบ่แม่นเช่าไดบ้านเอื้อยผู้ใด
ฮะ
บ้านเอื้อยผู้ใด
บ้านเอื้อยอยู่อเมริกา
แม่น
ไม่ให้โทรมาคน
เอฟ ซี เอฟ ซี
ยู เอส เอ
แม่นแม่น อ่า
มันไผ่ซื้ออย่างบางเตียง
บ่บ่ เพิ่นบ่บอก แต่เพิ่นเพิ่นบอกว่าแต่ว่า
เขียนภาษา
บ้านบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่ อืมถามถามบ่จันก็ได้ ส่งมาทางบ่จันอยู่
โอ้อันอัน คาไม่หลังของ channel บางอย่างเนาะ
โดยบ่จันมันเล่าให้ฟังทั้งทั้งของน้องก็มีอยู่ อ่า เพิ่นบอก บ้านใหญ่เพิ่น <laughs> บ้านหลังใหญ่เด้อบ้านเอ้ยเพิ่นนี่
บ่ได้ใหญ่เนาะมันก็ธรรมดาสำหรับสี่ สี่คนเนาะ พ่อแม่ลูกอีกคนมัน มันบ้านน้อยๆนะบางอย่างบ่ได้ใหญ่ดอกเดี๋ยวเขาจะว่าเกินไปมั้ง
<laughs> บ่ใหญ่เอื้อยแต่ว่าสำหรับเฮาจะบ่ใหญ่อยู่จักเนาะ อ่าพี่น้อง
อ้าวจะไปเปรียบเทียบอันอเมริกากับอัน
แม่น
อันนั้นก็แบบเงินเงินกีบกับเงินดอลลาร์ใน
แม่น อืม
เอาเอาเปรียบเทียบกันมันก็แบบธรรมดาน่ะ
อื
ยังไงก็พอดีอยู่สามสามสี่พ่อแม่ลูก
ม อืม เลาะหิมโขงได้เด้เนาะอืม นักเรียนถ่าแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย
ถ้าละเอออันเออย่านอัน บ่ทันนักเรียนนี่แหละ
อ๋อบ่
แต่ก็บ่เป็นหยังพากัน
บ่เพราะว่าเพิ่นเตรียมเท่านั้นจั่งใดเพิ่นก็ต้องรอเรานะ
รอแต่อีตอนเด็กน้อยนักเรียนนี่ล่ะ
แม่น อืม
มัน
พอยามเขาจะ
มันก็สำบายเฮาไปจังนึงเนาะบ่เตียงเนาะเฮาให้เขาเจ้าแต่งไว้ให้เฮา
อืม แม่นแม่น
เพราะว่าอันย่านย่านพวกน้องๆหิวหิวข้าวนะบางเตียงเพราะตอน
ยังยังทันได้เลิกดอก
ตอนเขาจะกินข้าวแม่นวะ
แม่นยังยังยังทันได้เลิกซ้ำแม่น เฮาไปนี่ก็ทันได้เลิก โอ้ยมีแต่
แต่บ่เป็นหยังเพราะว่าอันเอ้ยยังสิไปวัดอัน อันบ้านเจ้าอยู่บัดพวกเอ้ยไปหาพวกเจ้าหั่น
โดยโดยโดย
ไปเบิ่งหม้องอันน้องเบลลี่เกลือป่า เพราะว่าอยากไปเห็นอัน
อ๋อโอเค โอเคโอเค
คือว่ามักไปดูเนาะไปมันแฮะกับอันตัวลิง
<laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันลูกขาน้อย ลูกอันแม่แม่อันหลานแม่มีคำกับอัน น้องเขยเพิ่นนี่โอ้ย มักขนาดตัวลิงขนาด
อ่าอ๋อ
เห็นแต่อยังคลิปอยากเห็นอยากเห็นเอาน้องเบลลี่ไปนำพ่อ
โดยโดย อืม อืม
ยังได้ยาดมยาที่บอก เป็นจังไดพากันนอนคืนเดียวเพ่บอก
โอเคอยู่เอ้ย <laughs> โอ้ยังยังวีอยู่เลยเนาะ
บ่เป็นหยังบ้าเตียง
แสแสดงว่าเราแสดงว่าเรามักเย็นดี
ได้แล้วได้แล้ว บ้าเตียงอันเอ้ยอัน อันอัน เอฟพวกเขาจะมาเปิดแอร์บ่เปิดฮีทเนาะเขาจะหนาวบ่
เออ
เพราะมันพันหนาวใช่ปะ
อยู่อยู่ไสอะ
อัน ไทยบอกหรือว่ามันตั้งฮอดของคนคน
แม่นอยู่เมืองไทยก็ร้อน
คนหลายเนี่ยเนาะ
แม่นแฮ่งร้อน
รถยนต์เพิ่นเพิ่นใหญ่ๆเนาะ ทางใหญ่ทางงามนะแล้วมายังกินกินกินหลายๆอย่างกินทางก็
โดย แม่น
แบบคืออันแบบเจ้าไปเมืองไทยนั่นแหละแบบร้านอาหารมันมันหลายมันหลาย หลายแนวเลือก
โดย
อาหารร้านอาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจีนไทยมีหมดลาว เอ้ยกับแม่มีคำพากันย่างเลาะบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง เพราะว่ามันมัน แซ่บ มันมันมีหลายมันมันมีหลายขนาดมันหลายหลายแล้วเขาบ่รู้จักเลือกขนาด ไปไปไปกินหอกไปกินปลาอะไรกันกัน
เอื้อยยังบ่ได้เลาะเบิ่งจักเทื่อบ่
อือ
อยู่เมืองไทยนะ
พอได้เลาะละ
โอ้
บัด
อ๋อ
ไปหาพวกเจ้านี่ละ เอ้ยไปข้ามไปอันทหาร
งาม อ๋อ
ไปมุกดาหารมุกดาหาร
ข้ามุก
ทหารบ่
มุกดาหารก็ยังยังนั่นอยู่แต่ว่าเลาะแถว
บ่ได้เลาะละ
มัน มันสิหม้องท่องเที่ยวหลายอยู่ ถ้ามีเวลาดอก
ถ้ามีเวลาเบิ่งก่อนเพราะเพราะเวลาเขาจ้อโพด
เอ้ยสิกลับมื้อใดก็
อ่าที่เซาโคกด้วยกับ
อ๋อเดือนนี้เลยเนาะเดือนหน้านี่เนาะ
เดือนหน้า
โอเค เห็นเอื้อยเอื้อยจุลี่เพิ่นถามมา อ่า
เพิ่นกลับมื้อใด
เราเรากลับวันที่สิบห้าบ่
ยี่สิบห้า
ก็บ่ทันนะ เรียกเรียกพี่บ่แม่
อันนั้น งูไปแล้วเลี้ยวไปทางนั้น
พูดเนาะ
เออ
โอเค
อย่างงู
อายันมันบ่ถึก
งูไปเอองูไปแล้วเลี้ยวไปนี่ไป
เราต้องถามแม่อีกเทื่อนะ
ถ้าไปทางนั้นมันไปทาง บ้านพ่อ
โอเค
บ้านพ่อที่ ถ้าไปทางนั้นมันไปทางบ้านเดือ
อืม แม่นบ่จอดเรียงราย
มันมันแดดแดดมันต้นไม้หลาย
แม่นเลย อยู่พุ่นอยู่พุ่นต้นไม้หลายอยู่บ่หรือว่าบ่มี
ต้นไม้อ่า มันก็บ่หลายเพราะส่วนหลายมันเป็นตึกหรือว่าเป็นเรือนคนเพราะว่าตะกี้มันหลายอยู่แต่แต่
อ๋อ
มัน ลาวค่ะเขาจะขยายออกที่ดินแล้วเขาจะมาปลูกเรือนน่ะนะ
โดย
เรือนหรือว่าปลูกอันปลูกอัน business แบบเพิ่นบอกเขาขาย
อยู่เมืองฮ้อนมันก็มีหลายก็แบบนี้แหละ
อยู่เมืองฮ้อนมีหลายแบบนะแต่มองเอ้ยอยู่หันส่วนหลายมันเป็นเรือนเป็นตึก
อื ม มันเย็นตลอดบ่อะ
อ๋อก็เป็นแต่ละฤดูมัน
ยามฮ้อนพวกเอ้ยให้มันสองเดือนปลาย
อ๋อ
สองเดือน
เบิด เบิดเท่านั้น
แล้วก็ฮ้อนฮ้อนที่สุดให้มันมองสองสามอาทิตย์เนี่ยนะ
โอ้
แล้วบัดนั้นหลังจากหั้นมันก็แบบคันสำหรับพวกเจ้าก็หนาวนะแต่พวกเอ้ยก็ก็ฮ้อนเพราะว่าพวกเอ้ยเรื่องหนาวเลย
อ๋อ
ส่วนหลายให้มันหนักมันยามฮ้อนเมืองเอ้ยหันไปว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าเมืองหนาว แบบพวกฟลอริดาเขาจะเอิ้นเมืองฮ้อน
โอ
ปลูกหมากหมาก้หมากไม้ปลูกผักปลูกนางได้นะ
โดยโดย
พวกเอ้ยปลูกได้แต่สองสามเดือน หลังเดือนเดือนที่สามมันมาเดือนที่สองที่สามสุดท้ายหันได้เคี่ยวกู้คันว่าซั่นมันก็แข็งนะ
อืม
เพราะว่ามัน
<laughs>
มันสิหนาวเพราะว่า
แข็ง
หอบกระถางเข้าในเฮือน
ผักแข็ง โอ
ผู้ใด้มีต้นไม้เขาจะเอาเข้าในเรือนเอาไปไว้เรือนครัวเขาเจ้าโมกแบบเอี้ยงนะ อันส่วนน้อยดอกคนที่เอาอันนั้นเข้าส่วนหลายแม่นอันเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นอันต้นอันต้นที่เขาเจ้าอัน อันนับถือดอกไม้อันนี้นะ
โดย
ตามต้นสองต้นสามต้นเขาเจ้าก็เอาเข้าในในนั้นแบบตกฮ้อนมาแล้วเขาเจ้าก็เอาออก เอาออกบางเนี่ย
อืม
สองเดือนสามเดือนน่ะสุด
ดูยากแต่คนที่เฮาไปใหม่ๆเนาะ
บ่ลึกเด้เขาเจ้าบ่ลึก
แม่น บางคนก็เพ่อีกแล้วจะขึ้นมารถนี่ก็ยังบ่ได้ บอกว่ามัน
เมารถเนาะ
มัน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 เย็นมันหนาวมันหยังซี้นะเอ้ย
แล้วเขาเจ้าเป็นหวัดเนาะ
แม่นเคยอยู่แต่ร้อนๆเลยนะ อ่าบางคนอยู่ห้องแอร์ก็บ่ได้แพ้แอร์ อืม ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ไป โรงเรียนก่อนพอดีเลยนี่สิบเอ็ดโมงเป๊ะ อ่าพอดีทันพอดี
พัน
อ่าโต ไปกำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต่อกัน อ่า อี พี หน้าเนาะเรากำลังขอตัวขับรถก่อน เดี๋ยวมันสิเสร็จสิสวยเดี๋ยวบ่ทันนักเรียน เดี๋ยวไปติดตามเอ่อชมคลิปหน้าเนาะว่ามื้อนี้นักเรียนสิมาหลายปานใดเดี๋ยวเราสิแจกหยังนี่ เดี๋ยวไปรับชมตอนต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวขับรถก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อโอ้เป็นบุญแล้วพี่น้องเอ้ยกับแม่เพิ่นมานั่งรถนำมื้อนี้ สบายดีเย็นอยู่บ่เอ้ย
เย็นเย็น เจ้าอย่าเปิดเย็นหลายพวกเจ้าบ่ลึก